พรรณนาพญาก้อมซ่อมเบิ่งเอาอย่าถิ่มปล่อยนะพี่น้อง ฟังพ่อเป็นเนี่ยครับน้ำย่อยสิเต็มท้องอิ่มพุงย่ามสนยุงนะครับฟังรายการนะครับ มาเปิดฟังแหน่ ครูบาอาจารย์อยู่หันขั้นไผข้านครับสิบ่เห็นเด้ เออนี่หากเป็นครับมาแล้ว แก้วสามดวงได้บอกเรา ยี่สิบสองล้วนตั้งแต่พระพุทธเจ้าครับทำนายไว้ครับได้ดังกัน ตามมานะตามชาติสั้นความดูมันจองจำนามธรรมครับเขียนจำลองผู้แน่ใจนะครับบ่มีซ้ำรูปธรรมนามธรรมเป็นเพียงคำบรรยายไว้จักไผเขียนครับจักไผจื้อดอกหรือเป็นคนขี้ดื้อเขียนเล่นนี่ครับก็สร้างเด้อ เออจริงบ่จริงเลยครับผู้ถือพุทธนี่ครับบอกว่าเออ เธอทานเนี่ยคุณฉัน ตาพระกันวันท่าได้โนบหาพุทโธทัน สันนิษฐานในเรื่องนี้ครับของสิดีขึ้นอยู่กับครับคนเฮาเสือเด้ งัวน้ำหนักครับย้อนว่าหนังกระดูกเนื้อครับ พิษกันย้อนห่วยขอดต้องบีนั่นแหละ พุทธองค์เนี่ย เพิ่นบอกว่าเนี่ยครับ ที่ว่านี่ครับมีหลายฝ่ายยังกังขาอยู่เด้เออ นำออกมาเป็นแนวทางระหว่างครับมื่นตาใด บ่เดาไปเขียนเล่นนะครับ คนนะครับหาเห็น หูคุณค่าพระไตรปิฎกพร้อมอรรถกถาเพิ่นว่าคำทำนายยี่สิบสองพระพุทธเจ้าครับมีน้ำเข้าได้เล่าเรื่องทำนายหนึ่ง เริ่มเรื่องเลยครับเขียนให้อ่านตามอักษรคือพระที่ปังกรผู้ทองเที่ยวครับเสด็จครอง องค์ที่สองทำนายกันเนี่ยครับพระสุมะ บ่หวันบ่บ่บ่ไหววัน หวังกะสร้างทำนายครับองค์ที่สามเทวตะพุทธเจ้าเฮาอยากพ่อไผได้ฝันทำนายที่สี่วานั่นพระนามวาโสภิตะ จนได้ถึงพุทธศาเส้งทั่วผืนหลาการทำนายองค์ที่ห้านะครับถือมีมากครับบอกน้องพีพระอนุมาทัสสี มีครับเรียกว่าอะไรครับพระเนตรไผฟองแผ่วมองเห็นหูอย่างกวงไก่ ทำนายองค์หกพนยูไก่ครับคือองค์พระสัมมาการบูชาปัจจุบันอเนกนั่นพระคุณไทยองค์ที่เจ็ดทำนายไว้ครับน้ำโสดใสมาตั้งแต่เก่า พระนาระยะพุทธเจ้าเพิ่นว่านะครับเหาะเหินฟ้าเพ็ญพยองทำนายแปดนะครับซื้อถือต้องนะครับพระปทุมุตตระ ถือมาคุณธรรมข้องพระไตรใดครับสามารถแต่เดิมเข้าทำนายองค์ที่เก้าว่านะครับมีสองอย่างพระนามขานพิชิตม่านสุเมธะนะครับเดชฤทธิ์แข็งยังครับแรงกาทำนายองค์ที่สิบทรงน้ำตั้งครับสุชาตาฝันไฟพระคุณใหญ่กว่าฝ่าครับหาครับเรียกว่าไฟเท่าที่ทอเทียม ทำนายนะครับองค์สิบสองผู้ยอดเยี่ยมหากเต็มเปี่ยมการทำดีพระปิยทัตสีผู้ทีใจครับแล่จ่อง องค์สิบสองทำนายนั่นครับคือสำคัญบอกน้องพีพระอัฏฐทัตสีมีแต่พระพุทธเจ้าแต่เดิมเข้าครับหากผ่องใส สิบสององค์เลยมาในองค์ที่สิบสามนะครับองค์ที่สิบสาม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าผมกำลังเล่าครับพระพุทธเจ้ายี่สิบสองพระองค์นะครับฮอดองค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสามนั่นก็ได้ผู้ฝักใฝ่ทางสุขศรีสื่อธรรมทัศสีนะครับหากที่ใจแลจ้อง อ่าเขียนของจองไปนะนะครับอ่าสิทธัตถะนะครับองค์ทำนายครับพุทธเจ้าสิบสี่บอกให้ทำกรรมดีมีทางนะครับถึงพุทธเจ้าเพียงทำสร้างนะครับอย่าเลิกล่าองค์ทำนายที่สิบห้าซื่อครับดิษะบ่ทุกโศกผู้คล้องโรคเป็นพระพุทธเจ้าเป็นสาวแน่นเพิ่นว่าแก่นกะยุ่งทำนายสิบหกเพิ่นมาดมุ่งผดุงแผ่นนะครับบ่ไล่ละศาสดาน้ำพุสะเดือดเล่อโลกลือลัน อ่าทำนายสิบเจ็ดนะครับเลี่ยงตามคันพุทธองค์คือกัน เพิ่นว่าสมัยนั้นคักเอานีพระนามวาวิปัสสีวาจีท่ายถือต้องมองหูระยะไก่ทำนายสิบแปดเพิ่นก็ได้จารึกใส่ครับพระนามดีพระพุทธสิขีผู้ใหญ่เกินสัตว์เสือเว้าที่เหลือบาดเนี่ยองค์ที่ทำนายสิบเก้า ได้นำเอามาเว้าสู่นามพระเวสสภู องค์สมมาพุทธเจ้าครับได้ลือเท่าสัวไก่ ทำนายยี่สิบเพิ่นบ่มอไก่เพิ่นว่าอ่าเสื้อไก่กุโต พระกุกุสันโธครับหรือว่ากุกุสันทะ บ่ละเหลืองลืมใด ทำนายยี่สิบสองหักจวนไก่ผู้บุญหลายสิเห็นผู้ พระโกนาคมนะ หรือว่าโกนาคมนะหรือว่ามุนีผู้ลึกล้ำหมอลำเบาให้ท่านฟังอยู่นั่นเด้ทำนายองค์ยี่สิบสององค์ครับอยู่ยัง เอ่อยังตั้งเทียงในว่าละน้ำพระองค์กัสสปะเด้อพุทธะอยู่เคียงไก่พุทธทำนายเอาไว้ศาสนาพุทธไทยครับมันจวนไก่ที่ถึงทีเหลือสามยิ้มโพสีพระศรีอริยะลงมาโผดเจ้าเอาดีได้อยู่เย็น ตามความเห็นศึกษาแล้วไปแนวเดียวครับที่สูงส่งพุทธเจ้ายี่สิบสองพระองค์ทรงทำนายบอกไว้ทำดีไว้ อ่าเป็นยอดย่านพี่น้องเอ้ยแต่ละท่าน ต่างกับหวังผ่านมุ่งทำดี บำเพ็ญเพียรครับบารมีได้ที่ใจบ่มีขานสิบประการได้เพียรเฝ้าย่างเบาๆนะครับอย่าหม่มฟัง เอ่อย่างค่อยๆอย่าถอยหลังหวังพระพุทธเจ้าต้องถึงแท้ อย่าแหวทางเลยครับผม ยี่สิบสองพระองค์พระพุทธเจ้าแต่ว่าบ่ใครมีหรอกครับบ่ใครได้เห็นเพราะว่าผมเห็นตำราเก่าๆอย่ามันหายมันสูญไปครับอาจารย์ท่องพระรานซอยกันนะครับเฮ็ดไว้อย่ามันเสียน่ะนะครับนี่ก็ได้อย่ามันเสีย
ครับ เวลาเบิดนะครับแฟนๆในรายการแฟนๆ YouTube มือไม่ตอนไม่ผู้ละจังพอกันเด้อ มื้อนี้มันก็สิเบิดเวลาพอสมควรแล้วละ พี่น้องอยากได้หนังสือก็เบอร์เดียวนี่แหละครับโทรไปศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์นี่ล่ะ นะครับบ่ต้องถามว่าสูตรขวัญบ่ต้องถามว่าเสียเคราะห์มูลมั่ง ดั้งเดิมรวมเบิดอยู่ในหันนะครับของสายอีสานผมเอาไว้เบิด จากสิบสาม สิบสี่เล่มผมเอามาใส่เล่มเดียว อยากเป็นหมอสูตรหมอขวัญคำสูตรของเก่าคำสูตรของใหม่วิธีการ เอ่อ เสียเคราะห์เสียเข็นทั้งเบิดนั่นล่ะ อ่านบ่เข้าใจต้องโทรถามเด้อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ มื้อนี้ลากัน สำบายดีสวัสดีครับ